วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ณ มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง อัญเชิญผ้าไตรพร้อมเครื่องสังฆทานพระราชทาน พัดและย่าม ปักอักษร พระปรมาภิไธย วปร พร้อมหนังสือจิตตนคร สัมมาทิฏฐิ และพจนานุกรม พระไตรปิฎกบาลีเถรวาทหนึ่งชุด ถวายพระสงฆ์ ซึ่งมีพระธรรมวชิราจารย์ เป็นประธานสงฆ์ และสักยบุตรสามเณรสีหะ ในพิธีบรรพชาสามเณร หรือยุวชน super เทน ณ มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม พิธีบรรพชาสามเณร หรือยุวชน super เทน เป็นหนึ่งในกิจกรรมภารกิจงานส่งเสริมการด้านพระพุทธศาสนาในดำริของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ส่งเสริมเยาวชนอัจฉริยะที่มีพื้นฐานทางศาสนาอยู่แล้ว ให้หันมาศึกษาภาษาบาลี ศึกษาหลักธรรมและปฏิบัติกรรมฐาน ทั้งในฐานะที่จะเรียนเป็นวิชาหลัก คือบวชเรียนเขียนอ่าน หรือเรียนศึกษาในฐานะวิชารอง คือเรียนทางโลกไปด้วย มีเวลาก็เรียนบาลีไปด้วย จะเรียนภาษาบาลีในฐานะใดก็ตาม เชื่อว่าเด็กๆอัจฉริยะเหล่านี้เมื่อเติบโตจะทำหน้าที่สืบต่อพระศาสนาช่วยจรรโลงรักพระศาสนาต่อไป สามเณรอัจฉริยะ หรือยุวชน super เทน ที่บรรพชาศึกษาพระธรรมในช่วงปิดเทอมนี้มีสองคนคือสามเณรแอนฟิลด์ สองสามเณรวินเนอร์ ด้วยพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และความเมตตาท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีที่มีต่อการสืบสาน รักษา ต่อยอด การศึกษาพระบาลี และพระพุทธศาสนา พระราชทานอุปถัมภ์ตำราเรียน ภัตตาหารการก่อสร้างอาคารเรียนที่พัก หอฉัน หอสมุดและเทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการสร้างมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีกิจกรรมส่งเสริมเด็กและเยาวชนที่มีความสามารถพิเศษ ให้เข้าบรรพชาศึกษาและปฏิบัติธรรม